โหลสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้โซดาอยู่คนเดียวแนนซี่ไปทำธุระกับเพื่อน แล้วโซดาก็มาหาพี่ปุ้ย อยู่ที่ทองหล่อ แล้วก็ระหว่างที่รอพี่ปุ้ยอยู่ในรถก็ทำอะไรดีอะมากินขนมดีกว่า กินขนมต่อ นี่ อันนี้เป็นโดนัทสตรอเบอรี่ที่จะกินไปแล้ว แต่ว่าคือยังไงอะมันกินลำบากมากขอบอก เดี๋ยวโซดาจะกินให้ดูอีก พอดีจะกินก็เลยเอามาถ่ายดีกว่า หลายๆคนต้องอยากให้ถ่ายแหละ เน่สะพึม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 เป็นไง น่ากินมะ ขอกินแบบเลอะเทอะนะ เพราะว่านี้มันใช้ช้อนลำบาก พูดเลย ขอกินอย่างนี้เลยดีกว่าหุยแบบ แกะออกมาอย่างนี้เลย เป็นไง โดนัทเป็นอย่างนี้นะโซดาจะต้องแบบ กินยังไงดีอะแงะออกมาอย่างนี้ได้ไหมอืม ตัวนี้เป็นเหมือนอารมณ์พาย แข็งอยู่เหมือนกันแต่รสชาติดี แต่สตรอเบอรี่ใหญ่มาก ขอแบบเลอะเทอะอะอือหือแต่ตรงนี้นุ่มมากตัวนี้แข็งนิดนึง แต่นี้นุ่มมาก มีครีมสตรอเบอรี่ อือหือ อือหือหกด้วย เอาสตรอเบอรี่ออกมาเลยเดี๋ยวาทีเด็ด คือขอกินเลอะเทอะ เป็นแยมสตรอเบอรี่อ่ะ และนี่สตรอเบอรี่แบบ อือหือ อือหือ ฟินมาก ตรงนี้ฉ่ำมาก อันนี้ตรงข้างล่างหันหันแข็งหน่อย แล้วก็เอามากลึง แล้วมียำอย่างนี้เราก็กัด อือหือพี่พ่อน้าเหรอ กินไม่ได้สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากนำข้าวด้วย ไม่ใช่สตรอเบอรี่ไทยแหลมมาก อือหือ ไม่ไหวเลยทั้งวัน คือแบบหวานมากสตรอเบอรี่ลูกใหญ่มาก อือหือ ฟินฉ่ำมาก อือหือ เหลือตรงนี้หน่อยหนึ่งเราอย่าทิ้ง เพราะเราเป็นคนที่ไม่ทิ้งของ เราต้องแซะ แซะหมด อือหือ อือหือสะพรึงโอ้ยเลิศอ่ะ กินในรถคนเดียวรอพี่ปุ้ย รอพี่ปุ้ยกินข้าวแต่มากินขนมจะอิ่มไหม อือหือ เลิศ ยังมีแมวโซล่าอีก โอ้ย มีอะไรอีกอ่ะอุ้ยอยากกินถั่วอีกอ่ะ ถั่วอร่อยมากเดี๋ยวค่อยกิน กินแค่นี้ก่อนดีกว่า มาทักทายแค่นี้ ห้ามว่ามาแป๊บเดียวก็ห้ามว่านะ อุตส่าห์มาแล้ว จริงๆไม่มาก็ได้แต่อยากมา โอเคป่ะ รักทุกคนนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บเอ๊ะ จะลดความอ้วนทำไมกินเยอะจังเออจะไปภูเก็ตแล้วลดความอ้วนเออไปดีกว่า